คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ กลับมาพบกับรายการสลัดหนี้นะฮะโดย Lumpsum พอดแคสต์นะฮะดำเนินรายการโดยผมหนึ่งสลาพงศ์นะครับ ก็ ไม่รู้ตอนที่เท่าไหร่แล้วนะฮะก็ แต่วันนี้ มีเรื่องจะมาแชร์นะฮะก็คือ การหลอกกู้เงินนะฮะ ในออนไลน์ระบาดมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่า หลายๆคนคง ได้รับ เอส เอ็ม เอส แปลกๆนะฮะ ประมาณว่าท่านได้รับวงเงินกู้พิเศษ ห้าหมื่น บาทคลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือแบบ สินเชื่อ อนุมัติไวในห้านาทีคลิก โอนง่ายโอนไวอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบ ให้วงเงินเยอะๆเวอร์ๆแล้วก็ คุณกดเข้าไปแล้วคุณจะได้เงินเลยอะไรเงี้ยเขาจะหลอกเราประมาณนี้นะฮะ ซึ่งผมเองก็ได้ได้รับมาพอสมควรเหมือนกันนะฮะ หลายอันเลย มันเป็น มิจฉาชีพรูปแบบใหม่นะฮะ เพราะว่าช่วงนี้เขาก็ work from home นะฮะ มิจฉาชีพเขาก็ work from home ด้วยเช่นกันนะ วิธีการของกลุ่มนี้ก็คือ หากคุณ เผลอแล้วก็ คลิกเข้าไปในลิงก์ที่เขาแนบมานะก็จะเหมือนจะเป็นให้โหลดแอปหรือว่า แอดไลน์นะฮะ ทีนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่าคุณได้รับวงเงินกู้เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะเพียงแค่กรอกข้อมูล เช่น ชื่อนามสกุลเบอร์โทร บัญชีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วทีนี้เขาก็จะ บอกว่าคุณได้รับวงเงินเท่านี้ ถ้าคุณอยากให้เราโอนให้ คุณต้องโอนเงินประกันมาก่อนส่วนใหญ่เท่าที่ผมศึกษาข้อมูลมานะก็จะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะครับ เช่น ได้วงเงินมาแสนหนึ่งนะคุณก็ต้องโอนไปให้เขาก่อน หนึ่งหมื่น บาทนะซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับถ้าการกู้เงินในระบบจริงๆมันไม่มีแบบนี้นะครับเพราะเราไปกู้เงินเขาครับเราจะต้องโอนเงินให้เขาก่อนทำไมนะครับแล้วก็ไม่มีการประกันวงเงินกู้อะไรทั้งสิ้นนะฮะไม่ว่าจะ การกู้อะไรก็ตามแต่นะฮะในระบบนะฮะ ทีนี้พอเรา หลงเชื่อนะฮะตกเป็นเหยื่อแล้ว ก็โอนเงินเข้าไปให้เขา หนึ่งหมื่น บาท เขาก็ยังเล่นต่อนะฮะเขาจะ ทำทีเป็นเหมือนว่า วงเงินของคุณได้รับการอนุมัติแล้ว สมมุติ หนึ่งแสน ใช่ไหม แล้วคุณโอนไป หนึ่งหมื่น บาทก็จะเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมที่จะให้เราโอนให้บัญชีไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะให้เรา กรอกบัญชีอะไรลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีปัญหาขัดข้องขึ้นมาอีกว่าข้อมูลของเราไม่สมบูรณ์หรือว่า ข้อมูลไม่ถูกต้อง ต้องทำการปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขข้อมูลหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ย อ่ะโอเคเขาก็คง สร้างสตอรี่ขอข้อมูลอะไรของคุณมา แต่คุณก็ต้อง เสียค่าธรรมเนียมอีกแล้วนะฮะค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะฮะอ่าเท่าที่ดูๆมาก็จะประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินกู้นะครับ เท่ากับว่าถ้าคุณจ่ายเงิน ก้อนนี้ไปนะ คุณจะต้องเสียเงินสองเด้งเลยนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็จะหายเข้ากลีบเมฆไปเลยแล้วก็คุณก็จะติดต่อใครไม่ได้อีกเลยนะ ผมยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับเป็นข่าวด้วยนะครับ เขาเป็น หนุ่มผู้ประกอบการ รับเหมานะฮะ ก็ได้คงได้รับ เอส เอ็ม เอส แบบนี้เหมือนกันแล้วก็ ธุรกิจมีปัญหาสภาพคล่องนะฮะ เขาบอกว่าได้รับ เอส เอ็ม เอส ให้กู้เงิน สามแสน บาท ก็ต้องโอนมัดจำไปก่อน สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาท ถึงจะได้เงิน สามแสน บาทนะฮะ สุดท้าย เงียบหายไปเลยนะฮะเพราะว่าคนนี้เขาก็โอนเงินไปแล้วก็ เหมือน พอเวลามันผ่านไปสักห้านาทีสิบนาทีก็เอะใจนะฮะว่า ทำไมยังไม่ได้รับการตอบรับก็เลยเอา เลขบัญชีไปเช็คกับ ทางธนาคาร แล้วก็เช็คใน พวก เว็บแบ็คลิสต์ของพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยนะฮะ ใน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 ออนไลน์มันจะมีอยู่นะฮะ blacklist seller นะฮะ ก็ปรากฏว่าเป็นเลขบัญชีที่โดนร้องเรียนเยอะมากนะฮะว่ามีการฉ้อโกงอะไรเงี้ยนะฮะ เนี่ยก็สูญเสียเงินไปฟรีๆแล้วก็ตามจับได้ยากเลยนะฮะโอกาสที่จะได้รับเงินคืนค่อนข้างน้อยนะ เรื่องนี้เลยอยากเอามาเตือนทุกท่านนะฮะที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส เหล่านี้ก็ อย่าไปกดเลยนะฮะมันผมว่ามันไม่มีใครเอาเงินมาให้เราฟรีๆแน่นอน แม้แต่การกู้เงินในระบบ ก็ยังไม่ได้ใช้วิธีการแบบนี้นะฮะโอเคแบบ การกู้เงินระบบบางทีเราอาจจะได้รับโทรศัพท์นะจากแบงก์โน้นแบงก์นี้ว่าสนใจสินเชื่อบุคคล หรือสินเชื่อเงินก้อนหรือสนใจทำบัตรเครดิตหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายถ้าเราสนใจจริงๆเราก็ต้องส่งเอกสารหลักฐานทางการเงิน บัญชีเงินเดือนอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะไม่ การที่จะมาขอแค่ชื่อนามสกุลและเลขที่บัญชีเป็นไปไม่ได้นะครับอย่าอย่าไปเชื่อเลยนะฮะ คนที่เดือดร้อนจริงๆผมว่าทางออกอื่นๆมันยังมีนะครับเพราะว่า เหยื่อส่วนมากที่ หลงเชื่อกับกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มนี้จะเป็นคนที่มีปัญหาด้านการเงินนะ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบได้นะครับ อันนี้ก็จะตกเป็นเหยื่อได้ง่ายๆเนอะ บางทีบางรายนะครับ ที่ไม่มีเงินติดตัวเลยแต่ว่าอยากได้เงินกู้ก้อนนี้ แล้วต้องโอนเงินประกันหรือเงินค่าแก้ไขข้อมูลอะไรไม่รู้อะ แล้วต้องมายืมเงินคนอื่นมาก่อนเพื่ออยากได้เงินก้อนใหญ่ก้อนนี้จะกลายเป็นซวยสองซ้อนสามซ้อนไปเลยนะฮะ ส่วนผู้ที่ เสียหายไปแล้วนะฮะ ก็ให้แนะนำให้ไปแจ้งความก่อนเลยนะฮะแล้วก็ มีที่ร้องเรียนอยู่สามที่หลักนะฮะก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้านะฮะจะดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับแล้วก็ สองศูนย์ดำรงธรรมนะครับสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดนะครับ แล้วก็สามศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบนะฮะสำนักงาน เศรษฐกิจการคลังนะฮะสายด่วนก็คือหนึ่งสามห้าเก้านะครับ โทรไปร้องเรียนเลยนะฮะ ซึ่ง ไอ้มิจฉาชีพกลุ่มนี้ถ้าถูกจับนะฮะ จะมีความผิดฐานฉ้อโกงนะแล้วก็มีโทษจำคุก ไม่เกินสามปีนะฮะปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ แล้วก็จะโดนอีกกระทงหนึ่งก็คือนำความผิด ข้อมูลอันเป็นเท็จนะฮะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะ มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือก็ ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ยุคนี้มันหลอกลวงกันเยอะเหลือเกินนะครับก็ ยังไงก็ระมัดระวังให้ดีนะฮะ นี่ยังมีอีกเรื่องนึงฮะคือ เงินกู้นอกระบบที่มาในรูปแบบออนไลน์นะฮะมันจะ คล้ายๆกับ ไอ้หลอกไอ้แบบนี้แหละฮะ เดี๋ยวเอาไว้ คราวหน้าจะจะมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดเพราะว่าอันนั้น รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ ได้เงินจริงแหละแต่ว่าดอกเบี้ยก็มหาศาลและการทวงก็วุ่นวายมากเลยทีเดียว ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ จำไว้นะครับอย่าไปหลงคลิก อะไรไปเรื่อยเปื่อยนะฮะที่ เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามานะครับเพราะเขา สุ่มเบอร์คุณจาก จากที่ต่างๆนะฮะเวลาไปลงทะเบียนไอ้โน่นไอ้นี่ไว้นะฮะหรือไม่งั้นก็ เอา contact เรามาจาก contact ของเพื่อนเราอีกทีที่ ตกเป็นเหยื่อไปก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรแปลกๆมาก็อย่าไปกดอย่าไปคลิกนะฮะจำไว้ว่าไม่มีใครเอาเงินอะไรมาให้คุณฟรีๆแน่นอนครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพนะฮะขอให้ปลอดภัยจากโควิด แล้วกันนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ